สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ ชอบอ่าสะสมว่านอ่าเป็น พันไม้ขนาดเล็กเป็นสายพันธุ์ตระกูล Aglaonema นะคะ ก็สายพันธุ์พวกนี้จะมีหลากหลายในเรื่องของสีใบสวยสด ค่ะใบก็จะสวยสดงดงามแล้วแต่สายพันธุ์ชื่อแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่จะบอกว่ามีเยอะแยะเป็นร้อยๆพันๆสายพันธุ์เลยนะคะ แต่แล้วแต่ใบของเขาก็จะสวยงามแตกต่างกันบางสายพันธุ์แทบจะเหมือนกันแยกแทบไม่ออกเลยนะคะก็สายพันธุ์นี้เป็นว่านเสริมทรัพย์นะคะ ว่านเสริมทรัพย์ชอบแดดรำไรนะคะ ว่านเสริมทรัพย์ลักษณะใบก็จะเป็นขาวอมเทาพื้นใต้ล่างจะเป็นเขียวนะคะแล้วก็มีสีเหลืองสลับเป็นจุดๆนะคะก็จะล้ำเหลื่อมกันจะมีสีทองล้ำเหลื่อมเป็นลักษณะเนี้ยเพื่อนๆดูอ่าจะเป็นเส้นอ่าจะเป็นเส้นก้านใบแบบนี้นะคะค่ะ ก็สร้างความสวยงามค่ะเย็นตานะคะ ค่ะเป็น ไม้ประดับไม้มงคลนะคะแล้วก็เสริมสิริมงคลนะคะเชื่อกันว่าอย่างนั้นก็บ้านที่ปลูกว่านก็จะนิยมเอาสายพันธุ์เนี้ยปลูกประดับบ้านไว้เช่นเดียวกันอ่าประดับอาคารตกแต่งสวนแต่ต้องอยู่ในแดดรำไรนะคะจะบอกว่าสายพันธุ์นี้ชอบน้ำชื้นมากๆแต่น้ำไหลผ่านไม่ใช่น้ำขังขังแช่ที่รากนะคะไม่ใช่แต่ชอบน้ำมากพอสมควรค่ะ นะคะต้นไม้เป็นต้นไม้พุ่มขนาดเล็กนะคะแล้วก็อายุหลายปีความสูงของเขาก็อันนี้คือป้องของเขานะคะก็เขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆจากยอดแตกขึ้นไปเรื่อยๆกาบของเขาก็เนี่ยจะขึ้นมาใบออกเป็นใบเดี่ยวนะคะเรียงสลับอ่าซ้ายขวาซ้ายขวาตีคู่ขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆอ่าใบจะเป็นใบอุ้มน้ำนะคะนิยมชอบแดดรำไรนะคะแต่ชอบน้ำแฉะมากนะคะ ก็ใบจะค่อนข้างตรงสูงชะลูขึ้นมานะคะปลายจะเป็นติ่งแหลมนิดนึงนะคะแล้วก็ห่อลงโค้งลงข้างล่างนิดนึงเนี่ยสังเกตดูใบค่ะ ค่ะ ค่ะ ใบเป็นเหมือนรูปไข่นะอ่าเรียวขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็มีติ่งตรงปลายนิดนึงนะคะ ก็ ขอบใบจะเป็นคลื่นแค่เล็กน้อยนิดเดียวเองค่ะมีไม่เยอะค่ะแต่เพื่อนๆดูลักษณะลายใบของเขาได้นะคะคืออย่างเงี้ยถ้าเราจะหาซื้อต้นเสริม ทรัพย์นะคะเสริมลาภนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นใบละอ่อนของเขานะคะอันนี้คือใบละอ่อนของเขาที่แตกเพิ่งแตกยอดมา อันนี้เวลาจะแตกก็จะห่องี้เดี๋ยวเรามาดูหลังใบกันนะคะเพื่อนๆเพื่อ เราเวลาเรา จะซื้อมาประดับบ้าน ข้างหลังเป็นเส้นกระดูกนูนขึ้นมาเป็นสีขาวอมเทานะคะ อ่า แล้วก็เป็นลายจุดแบบนี้เหมือนกันนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้เป็นใบแก่สุด ใบแก่สุดก็ทิ้งร่องร่องรอยของความสวยงามอยู่นะคะ อ่า แต่สีเหลืองก็จะจางลงนิดนึงนะคะ แต่อมเทาตีเส้นก็ยังคงอยู่ ด้านหลังก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็ความฟางสวยงามพอสมควรมองแล้วเย็นตาค่ะ เป็นไม้พุ่มเลยนะคะ ขนาดเล็กขนาดกลางประมาณเนี้ย เขาจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ด้านหลังก็จะมีสีขาวนวลนะคะ ค่ะ อันนี้คือด้านหลังเขาก็จะเป็นสีขาวนวล อ่า เนี่ยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ แล้วก็เวลาออกดอก ดอกก็จะเป็นก้านแซงขึ้นมาจากตรงเนี้ย ตรงก้านกิ่งอะนะคะ ดอกก็เป็นดอก เอ่อ เหมือน เอ่อ ทั่วไปเหมือนแก้วสารพัดนึกเนี้ย ดอกเป็นดอกสีขาวแล้วก็มีกาบหุ้มนะคะ เหมือนพญาจงอางอะประมาณเนี้ย เคยเห็นดอกเขาอยู่ค่ะ แต่พอดีถ่ายช่วงนี้ไม่มีดอกนะคะ ใบก็ ก็ ก็สวยงามนะ สายพันธุ์นี้นะ ค่ะ ดอกนี้เขาจะออกเป็นช่อนะ แล้วก็ซอกตามใบ อ่า ดอกเป็นสีขาวนะคะ ดินนี่ชอบดินร่วนระบายน้ำดีนะคะ แต่สังเกตดูดินจะเปียกตลอดเวลานะคะ ค่ะ ชอบดินชื้นมากๆ แสงแดดรำไร แล้วก็วิธีขยายพันธุ์ก็เพาะเมล็ด เมล็ดก็ได้มาจากดอกของเขาอะ เวลาแห้งแล้วอะเอาไปฝังดินก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนกิ่ง กิ่งแบบเนี้ย ลำต้นของเขาเนี่ย ยกขึ้นไปทั้งต้นแล้วตัดเป็นป้อง ป้อง ป้องเงี้ยค่ะ แล้วปัก เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นออกตามตาเองค่ะ คือจะบอกว่าสายพันธุ์เขาแตกง่ายเนี่ย ตามป้องป้องอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีติ่งอย่างนี้ เห็นไหมคะ อ่า เราก็ตัดเป็นป้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกทีคือแยกหน่อ คัดหน่อเขาออกมาได้เลยนะคะ ก็ปลูกใส่กระถาง ประดับอาคารนะคะ เป็นไม้มงคลค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ มองทรงใบนะคะ ใบก็คล้ายๆเป็นรูปหอกนะคะ เนี่ย สูงชะลูไปรูปหอกรูปไข่เนี่ยแหละ ปลายมีติ่งนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็มีหนอนมากินมั่ง เป็นอาหารโปรดของหนอนผีเสื้อพอสมควร แหว่งเลย ค่ะ ก็ปล่อยไปค่ะ สวยงามค่ะ ก็เขาก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่ได้สูงมากมายอะไรค่ะ เพื่อนๆ ก็เท่าแขนนะคะ ประมาณเนี้ย ต้นที่บ้าน เพราะเราบังคับใส่กระถาง บางทีสายพันธุ์ว่านพวกเนี้ย ถ้าเราบังคับใส่กระถางไว้อะ เขาก็จะสูงกำจัด อ่า จำกัดการสูงของเขาเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราไปลงดินก็น่าจะสูงกว่านี้เยอะนะคะ อันนี้ก็อยู่กับกระถางแล้วก็บางทีคัดส่งลูกค้าไปบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเหลือเป็นต้นแม่ไว้ค่ะ ใบสวยงามค่ะ เดี๋ยวมีเส้นจุดๆตรงกลางสีเหลืองจะมีเสน่ห์ตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็เส้นตัดข้างจะเป็นสีอมขาวอมเทาขึ้นมา โอเคอีกแบบหนึ่งนะคะ ว่านเสริมทรัพย์นะคะ เป็นตระกูล Aglaonema นะคะ เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกพอสมควรค่ะ แล้วก็เลี้ยงง่ายมากเพื่อนๆแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม เรียกว่าเลี้ยงปล่อยคือเช้ามาใส่น้ำอย่างเดียวไม่ต้องบำรุงอะไรมากเลย คอชอบน้ำเยอะๆอย่างเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ ป้องอันนี้ถ้าเราจับไปขยายพันธุ์ก็ตัดเป็นป้องๆไปปักก็จะขึ้นอีกเยอะนะคะ รากก็จะออกแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือรากของเขาค่ะ ก็จะสมบูรณ์มากค่ะ ก็ใหญ่ตามขนาดกระถางนะคะ ก็ดินก็เป็นดินร่วน ปุ๋ยชีวภาพ ดินใบก้ามปูอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ ถ้าใครหาพันธุ์ไม่ได้อยากจะปลูกเห็นใบสวยอย่างนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าก็มีที่ตัดไปเดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวอันนี้ก็จะพอดีหนอนกินก็เดี๋ยวจะแยกตัดป้องอยู่เหมือนกันค่ะ ก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็สวยงามนะคะ ว่านเสริมทรัพย์ เสริมสิริมงคลค่ะ ใบเขียวอึ๋มมองแล้วเย็นตาสดชื่นมากเลยค่ะ ดูความสวยสดของเขานะคะ เขาจะมีสีสดของเขาโดยธรรมชาติสวยงามมากค่ะ นะคะ ก็ทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ